สวัสดีค่ะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน เราจะมาทำอะไรกินแบบที่ร้อนๆ แก้หนาว แหมเมืองไทยหนาวเนาะ <laughs> เมืองไทยหนาวมาก <laughs> กำลังเย็นๆ วันนี้เราจะทำอันนี้กันค่ะ ไล่ความเย็นในร่างกายออกให้มันร้อน วันนี้เราจะแกงป่าเห็ด รสเผ็ดจัดจ้าน จะดัดแปลงนิดหน่อย คือจะทำเพิ่มเติมคืออันนี้น้ำพริก แกงป่านะคะ ซื้อมาแต่ว่า ลัดขั้นตอนขี้เกียจตำน้ำพริกที่มันเขาเรียกอะไรนะคะ ที่มันต้องใช้แรงเยอะๆ เพราะเราไม่ได้ปั่น อันนี้เขาตำมาแล้วละเอียด แต่เพียงแต่ว่าเราจะมาเพิ่มเครื่องให้เขา ก็จะมีพริกไทยดำ อะไรไม่ใช่กระเทียมหอมแดงข่า แล้วก็ รากผักชีผิวมะกรูด อันนี้เขาเรียกตะไคร้ กว่าจะนึกออก โอเค อันนี้ก็มีอุปกรณ์ก็มีแกงมีเห็ด หลากหลาย วันนี้ไปหาเห็ดฟางไม่เจอค่ะ วันนี้ไม่มีเห็ดฟาง วันก่อนมีเห็ดฟาง ก็มีมะเขือ กับถั่วฝักยาวนิดหน่อยแช่น้ำไว้ไม่ให้มันดำ แล้วก็ อุปกรณ์แกงป่าหรือผัดเผ็ดกันไม่รู้ <laughs> แกงป่าค่ะ อยากซดน้ำร้อนๆรสจัดจ้าน เดี๋ยวจะโรยพริกขี้หนูลงไปข้างบนด้วย แล้วก็มีพริก3สี ในนี้มีกี่สี3สี มีกระชาย มีพริกไทย ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่กระชายต้องใส่นะคะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็อันนี้คือจะแกงป่า มีทั้งใบกะเพรา แล้วก็ใบกะเพราควาย เขาเรียกที่นี่เขาเรียกใบลาไหม ใบยี่หร่า เอาให้รสจัดจ้านเลย เอารสให้แบบถึงพริกถึงขิงเลยเนาะ โอเค เรามา ลัดขั้นตอนในการทำน้ำพริก ก็ เพื่อนๆก็ตำน้ำพริกก่อนนะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ย ครก สาก เรามาดูวิธีลัดขั้นตอนกัน ลัดขั้นตอนการทำน้ำพริกก็คือ เราไม่ต้องใช้แรงมากมายนัก อันนี้ลองเขียงกัน ลองครกกันค่ะ อันดับแรกก็ใส่เม็ดพริกไทยลงไป รสหอมพริกไทยดำค่ะ เนี่ยประมาณ1ช้อนชาใส่ไป พักไว้ รับรองเผ็ดจัดจ้านค่ะพอแหลกแล้วใส่ผิวมะกรูดมานิดนึง อันนี้มันไม่ใช่แกงเผ็ดนะคะ ใส่ไปนิดเดียวไม่ต้องใส่เยอะ ใส่ข่าเพิ่มลงไป คือเราใส่เครื่องเทศเพิ่มนะคะ แล้วก็รากผักชีใส่ลงไป ตะไคร้ใส่ลงไป โอเค หอมแดงกับกระเทียมกะปิใส่ที่หลังนะคะ โอเค ให้เพื่อนๆโขลกอันนี้ให้ละเอียดก่อน เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอเค ก็แหลก พอประมาณนะคะ ทีนี้ คือแกงป่าอันนี้ค่ะ มันจะเป็นแกงป่า แบบไม่ต้องใส่ ไม่ใส่เนื้อกุ้ง ไม่ใส่เนื้อ ปลาอะไรจะทำกุ้งแห้งแช่น้ำนะคะ แล้วก็เอามาทำน้ำมันเฉยๆนะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็ตำให้ละเอียด ใส่แค่นี้พอ ให้น้ำเขาข้นๆค่ะ น้ำเขาจะได้อร่อยนะคะ ก็เพื่อนๆตำต่อไป ตำให้กุ้งแห้งละเอียด แล้วก็เดี๋ยวเรามา ทำอย่างอื่นต่อ โอเค พอละเอียดแล้ว เราจะเอาพริกแกงที่เราซื้อมาเป็นพริกแกงป่า ใส่ลงไปค่ะ โยน ใส่หมดเลยนะคะ ถ้าเหลือเดี๋ยวเราแบ่งใส่ กล่องใส่อะไรใส่ตู้เย็นได้ค่ะ ตำให้เข้ากันเหนื่อย <laughs> แล้วก็ใส่ เนี่ยกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ กระเทียมใส่เยอะๆหน่อย หอมก็ใส่เยอะๆหน่อย มันจะได้น้ำมันจะได้เข้มข้นอร่อย โอเค มาตำค่ะ ทีนี้ตำให้ละเอียดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปิ เดี๋ยวนี้มาดูวิธีแกงกันเลยค่ะ ตำเสร็จแล้วใส่กะปิแล้วนะคะ ได้เยอะเลย แต่เราจะไม่ใส่หมดหรอกค่ะ เพราะเราแกงนิดเดียว เหมือนที่เคยบอกทุกครั้งนะคะ แกงอะไรทำอะไรก็ดูจำนวนของที่เราแกงเรากะเอาได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆสูตรนะคะ สูตรคือสูตรไม่ตายตัวค่ะ เพื่อนๆเอาไปปรับปรุง เพื่อนเอาไป เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ แต่ว่ารับรองอันนี้อร่อยค่ะ มันจะข้นน้ำกุ้งแห้ง แต่อันนี้จะไม่ใส่เนื้อสัตว์ จะไม่ใส่เนื้อ จะไม่ใส่หมู จะไม่ใส่ไก่ จะแกงใส่แต่เห็ด แล้วก็กุ้งแห้งที่ตำนะคะ อันนี้จะแบ่งไว้ จะแบ่งเก็บไว้เหมือนเดิม ใส่ตู้แช่แข็งไว้ กินได้นานค่ะ แล้วมันจะไม่เหม็นโอ สังเกตไหมอะที่เราซื้อมาจากตลาดสดๆอะถ้าเราไม่มาเพิ่มเครื่องปรุง เราไม่มาทำอะไรต่อกลิ่นเขาจะโอโอหน่อย โอเครื่องเทศ โอ แค่นี้ โอเค ดูผักดูของค่ะ เก็บไว้แค่นั้น อันนี้เก็บไว้เหมือนเดิม เข้าตู้แข็งไว้นะคะ เก็บได้กิน อีกเป็นหม้อใหญ่ๆเลยเนี่ย ผักไว้เดี๋ยวใส่ตู้แข็ง โอเค แต่ครกจะเพิ่งล้างน้ำทิ้งนะ เราจะล้างครก แล้วเราก็จะเอามาแกง เอาน้ำในครกนี่แหละค่ะมาแกง ล้างครกล้างสาก โอเค พักไว้ มาแกงกันเลยค่ะ โอเค เริ่มเปิดไฟ น้ำที่เราล้างครกไว้เมื่อกี้ การเทเขาลงไปค่ะ พักไว้ แล้วก็ อันนี้กุ้งแห้งมันเหลือหน่อยนึง ก็จะเอาโยนลงไปเป็นตัวอย่างนี้เลยนะคะ นิดๆหน่อยๆ โอเค แล้วก็จะใส่น้ำเพิ่ม น้ำก็เหมือนกันนะคะ น้ำก็เหมือนกับพริกนะคะ คือให้กะปริมาณเอาค่ะ ของผักเราน้อย เราก็ใส่น้ำน้อย ผักเราเยอะก็ใส่น้ำเยอะนะคะรอให้เขาเดือด เดี๋ยวเรามาใส่พริกแกงกันนะคะ โอเค มาดูซิน้ำเดือดยัง โอเค น้ำเดือดแล้วค่ะ พอน้ำเดือดแล้วใส่กะปิลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกแกงของเราค่ะ ใส่ลงไปได้เลย แค่นี้พอ คิดว่าเยอะ เนี่ยเยอะค่ะ กำลังอร่อยเลยขนาดนี้ คนพริกแกงให้แตกจากกัน เราจะตามด้วยผักที่แบบเขาสุกยากก่อนนะคะ เพราะน้ำเดือดแล้ว เพราะเราไม่มีเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ หรือเนื้อกุ้ง เพื่อนๆอยากจะแกงเป็นกุ้งเป็นไก่อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ อันนี้จะแกงเป็นเห็ดค่ะ เห็ดกับผัก มะเขือ อันนี้เป็นลูกน้ำเต้า แต่แกงน้ำไม่เยอะ แกงน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก โอเค ถั่วเราจะใส่ทีหลังเพราะถั่วมันก็สุกง่าย เราจะใส่มะเขือกับอันนี้ลงไปก่อน มะเขือกับ ลูก น้ำเต้าเล็กๆ ใส่มะเขือลงไปค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดสักนิดหน่อยก่อนนะคะ จะได้หอมๆ กระชายใส่ลงไปได้เลย กระชายใส่ได้เลยค่ะใบมะกรูดแบ่งไว้ใส่ตอนจบด้วย พริกกับใบมะกรูดเราใส่ตอนจบอันนี้เป็นกะเพราแล้วก็เม็ด พริกไทย เพื่อนจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะเม็ดพริกไทยอ่ะ นอกนี้เดี๋ยวเราใส่ทีหลัง ตอนนี้เราก็จะใส่ เห็ดลงไปเลยค่ะเนี่ยน้ำเดือดแล้วเนี่ย คนดูสิ เนี่ยเดือดแล้วเห็นไหมคะ สีสันแอบชิมก่อนเนาะ จืดเติมเกลือ ผงปรุงรส ผงปรุงรสอันนี้ไม่เป็นผงปรุงรสผักนะคะ เพื่อนๆใช้ได้ตามสบายเลยค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้อะไรก็ได้ใส่ไปเลยค่ะแล้วแต่ชอบผงชูรสก็ได้ค่ะอันนี้ใส่ผงปรุงรสไปค่ะ อันนี้ไม่ตัดน้ำตาลไม่ตัด ผงชูรสนะคะใส่แค่นี้ เพราะเราจะได้ความหวานจากกุ้งแห้งค่ะ ความหอมความอะไรจากกุ้งแห้ง น้ำเขาเดือดแล้วชิมอีกที โอ้ขอบอกรสชาติ ปรี๊ดขึ้นสมอง จัดจ้านมากทีนี้เราจะใส่เห็ดเลยค่ะ เห็ดก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ จะใส่เห็ดอะไรเลือกเอาเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย เริ่มน่ากินแล้วใช่ไหมล่ะ ใส่พวกนี้ลงไปได้เลยอันนี้แอบมีบรอกโคลีลงไปนิดนึง ดอกกระหล่ำนิดนึงใส่ลงไปค่ะ บอกแล้วว่าเป็นผัก แกงป่าไงใส่อะไรก็ได้แกงใส่แกงปลาป่า จะใส่แต่เห็ดมันก็จะมีแต่เห็ด ใส่ผักที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ข้าวโพดอ่อนข้าวโพดอ่อนอะไรก็ว่ากันไปบวบเบิบแกงเลียงแล้วอันนั้นน่ะ <laughs> ก็ไม่ผิดนะคะเราจะใส่อะไรก็ได้ ใส่ที่เราชอบกินไง โอเค อันนี้จะปิดฝาไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูตอนมันสุกเลยเนาะเดี๋ยวเราจะได้เอาผักอย่างอื่นลงค่ะ พักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคมาดูสิ หลังจากปล่อยให้เดือดไปสักพักหนึ่ง โอเคทุกอย่างสุกหมดแล้วค่ะเราไม่แกงจนเละนะคะมันจะไม่อร่อยนี่ใส่ผักพวกนี้ลงไปได้เลยค่ะใส่พริกสามสี ใบมะกรูด ใบราใบยี่หร่าแล้วก็ กะเพราใส่ลงไปค่ะ ทีนี้กลิ่นหอมเลย จะเป็นแกงเผ็ดไม่ได้ เพราะน้ำพริกเป็นพริกแกงป่า หอมมากค่ะ ถ้าคนกินไม่เผ็ดนะ กินไม่ได้ค่ะ หม้อนี้ขอบอก นี่ค่ะ ดูค่ะดู โอเค ทีนี้มาชิมกันสิ หลังจากใส่เครื่องหมดแล้ว โอ้ โอ้โอ้โอ้พอแล้วค่ะ สุกแล้วปิดไฟ ตักเสิร์ฟ เสิร์ฟตัวเองค่ะ หอมมาก ขอบอก สวยไหมคะ สีสัน อันนี้ไม่มีเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะ ตักใส่ถ้วยค่ะ ร้อนนะคะ ขอเห็ดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปกินข้าวกันเลย นี่ค่ะ แกงป่าป่า แกงเห็ดเห็ดป่าป่า สไตล์ป้ายุปา นี่ค่ะ เพิ่มเห็ด เพิ่มลงไป พร้อมเสิร์ฟ มาเด้อค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไล่หวัดได้ดีเลย เพราะอากาศมันอึมครึมอึมครึมอย่างนี้ น้ำพริกอย่าลืมไปตำเองนะคะ ซื้อเข้ามาแหละมาปรุงเครื่องเพิ่ม รับรองอร่อยค่ะ อันนี้ขนาดไม่มีเนื้อหมูมากาไก่ <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ